เอาแล้วเก็บบุยูต่อเนาะ โอ้ตัวน้อยได้ตัวเนี้ย แบบน้อย
นี่ก็สร้างมัน กิน
ขอมันได้เหรอปะ
อืม
น้ำมันสิเลิกได้มัน ปูบ่ใครกวน น้ำเลยกะ โอ้ตัวน้อยขนาด อยู่เจ
เป็นขวดไว้ยืมของเพื่อนมาก้อนนกเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มา น้อยจังละ อืม
ซื้อเอานะผม
มาเลาะขวดไข่แถวนี้นะดิ
อืม
เลาะขวดไข่อยู่ติ
ขอกำลังเลาะขวดแถวนี้กันนะ
มันก็น่าติ
ย่างน้ำคะน้านะครับ
อืม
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 อะไรนะ
ทอดของย่าง
ตอดดึงจืดบ่ปลารถอ่ะ
อืม
<laughs> จืดดึงวนอยู่ก่ะ อันนี้ก็ดึงจืดไปข้างหน้าบ่ โอ้ตัวใหญ่นี่แทบสิดึงคันเบ็ดลงไปนะ เจอเมื่อวานเนี่ยผมอ่ะ ปลาบอนดีจังบันเนี่ย ตามีอยู่ดอก บอนที่ผมไปลงขันป่ามันบ่บอน
อืม มันเถอะเดี๋ยวมันช่าง
อันนี้ปลาบอนปลาอย่างอยู่นี่มัน น่าสิกินอยู่ดอก
ต่อนี้ อืม
อืม
บ่เล่น
อันน้อย
อืม
ป่า ในให้นาว
นี่มันให้นายยักคักมัน เขียนเบ็ดกินบ่ โอ้เดียว เขาเอาแง่เดียนหรือแง่เครียดนะเขียนเบ็ดเดียวนี่
กิน ถึงเดียนถึงเครียดนะ
เครียดจะเป็น